ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสนามฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ3:40กว่านะครับ นี่เป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียนเรา
ที่ใหญ่มากนะครับแถมใช้เงิน งบประมาณหลายล้านเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้โหดูนะครับ สนามนี้ประกอบด้วยทีมฟุตบอลเกือบ10 ทีมเลยนะครับเล่นปะปนกันไปเรื่อยๆตอนเช้าเนี่ยครับก็จะมีนักฟุตบอลมาซ้อมกัน
พอตอนเย็นนี่ก็สนุกเฮฮาเมามันกับทั้งหลายทีมเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหสนุกมาก อ้าวไงโอ้โหรัก
อ้าว โอ้โหวันนี้
ไม่ได้คิดว่าข้างหลังเป็นอะไรอ่ะ
อ้าวก็หอทำไงทำไมอ่ะ
เฮ้ยอย่ามามั่วที่ข้างหลังนี่
เอ้า หนังนี้เขาไม่บอกให้หมดเนาะว่าอาคารจอห์นเอเอกิ้งไง
เออใช่ถูกต้อง ข้างหลังเนี่ยตึกข้างหลังเนี่ย นายรู้ไหมก่อนเป็นยังไงบ้าง
ประวัติเหรอไม่รู้สินะ
มันสร้างตอนที่พุทธศักราช 2553 ไง
โอ้ก็ไม่กี่ปีเอง
เออใช่ประมาณ4 ปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อ4 ปีแล้ว
รู้ไหมอาคารนี้สร้างไว้สำหรับอะไร
ก็ต้องสำหรับนักเรียนสิ
อย่ามามั่วดิอะไรเขา
เอา เอาไปดิ
ไปตึกเรานั้น
ไปดิ
นี่เป็นชั้น8ของจอเอ ชั้นนี้เป็น ตึกห้องสมุดบรรณารักษ์นะครับ ส่วนนี้ครับเป็นส่วนของหนังสือการ์ตูนนะครับส่วนข้างหลังตรงด้านโน้นจะเป็น คอมพิวเตอร์ที่เปิดให้นักเรียนใช้ตอนหลังเลิกเรียนนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับห้องหมายเลข3ครับเป็นห้องที่เอาไว้ฉายภาพยนตร์ในการรับชมของเด็กประถมนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นหนังสืออื่นๆอีกหลายๆชนิดนะครับมีทั้งหนังสือนิยายหนังสือ เทคโนโลยีหนังสือเกี่ยวกับวิชาการมีให้ยืมทุกเล่มเลยนะครับ
แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับการประกอบอาหารด้วยนะครับ
ตรงนี้เราก็จะมี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ของแต่ละวิชา อย่างด้านนี้ครับจะเป็นของศูนย์การเรียนรู้อังกฤษนะครับจะมีหน่วยการเรียนรู้หมายเลข5ข้างโน้นจะเป็น
พูด
หน่วยการเรียนรู้สังคมศึกษา
พูดเบอร์สองกับเบอร์หนึ่ง
นะครับโซเชียลหมายเลข3นะครับ
ปูนปูนปูน เดี๋ยวมันเพิ่มหนึ่งกับสองนะ
ส่วนด้านนี้เป็นส่วนของ หน่วยการเรียนรู้ภาษาไทยหมายเลข4นะครับ
ตามผมมาเลยครับ
โอ้โห ของเยอะแยะเกี่ยวกับการเรียนรู้เยอะแยะไปหมดเลย สุดยอด
นี่มัน
โหมี
มีพจนานุกรมด้วยนะครับ
วรรณคดีไทยเยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วเราจะย้ายไป เดินอยู่อีกฝั่งนะครับฝ่ายของสังคมศึกษา โอ้โห มีชุดประจำชาติของแต่ละชาติด้วยนะครับ
สวยต่อ
นี่ก็จะมีแผนภาพแผนที่ของประชาคมอาเซียนของแต่ละประเทศครับ
นี่ครับอาเซียน
ส่วนด้านนั้นก็จะมี ลูกโลกแผนที่ ภาพ นี่ก็จะเป็นผลงานนักเรียนที่สวยงามก็จะนำมาจัดแสดงไว้ที่นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นมอบหมายคุณกิตตินพูดต่อนะครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับหมายเลข2ครับเป็นโซนของวิทยาศาสตร์นะครับ ดูนะครับเนี่ย นี่ครับ Science Book Corner นะครับ ก็จะมีของเล่นวิทยาศาสตร์มากมายนะครับมาดูนี่ครับ โอ้โหหนังสือที่มากมายเลยนะฮะแต่ละเล่มนะฮะให้ความรู้ทั้งนั้นเลยครับประวัติและพัฒนาการของวิทยาศาสตร์นะฮะเล่มนี้ผมชอบมาก
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านของชีววิทยาหลายๆแบบนะตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ แมงมุม แมงป่องเกี่ยวกับเซลล์สัตว์นะครับ
เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์นะฮะระบบของร่างกาย
นี่ก็จะเป็นเครื่องมือวัดเกี่ยวกับด้านฟิสิกส์นะครับ แอโรแวนนะครับ
ต่อมาตามผมมาเลยฮะ
ด้านนี้ก็จะเป็นหมวดของคณิตศาสตร์นะครับที่มีของเล่น
และอันสุดท้าย
ที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์มากมาย แล้วก็มี เกี่ยวกับ
ผมศพก็
ของ
ไอ้กิตติ้ง
ที่นักกีฬาสมอง นาฬิกาของแต่ละประเทศว่ากี่โมงแล้ว ก็จะมี หนังสือเรื่องมากมายเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ มีทั้งเรื่อง ที่เราต้องใช้เรียน
แต่ว่าห้องที่
ในระดับ
เออแต่ว่าแบบบนศพก่อน
สูงนะครับ
นี่ครับมานี่นะครับ
โอ้ยนี่นะคะ
มาเลยครับมาดูนะฮะ โซนนี้นะฮะเป็นโซนที่มีวิดีโอมากมายนะฮะให้นักเรียนได้เช่ายืม สวัสดีครับนี่คือหอประวัติศาสตร์ของตึกจอห์นเอเอที่นะครับอยู่ที่ชั้น 12 ของตึกจอห์นนะฮะ ดูครับ หอประวัติศาสตร์ของเรา มีโลโก้โรงเรียนอยู่ตรงกลางนะฮะ ภายในนะฮะเข้ามาเลยครับตามมา นี่ครับส่วนนี้มีพระคัมภีร์อยู่นะฮะ บทจอห์นบทที่ 8 ข้อ 12 นะฮะเขาบอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราเป็นความสว่างของโลกผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตนะฮะ ส่วนนี้นะครับเป็นการ เสนอ PowerPoint นะฮะซึ่งตอนนี้หอประวัติศาสตร์ของเรายังไม่เปิดอย่างเต็มที่นะฮะ นี่ครับส่วนนี้นะครับก็เป็นมัทธิวบทที่ 3 ข้อ 18 ถึง 20 นะครับภายในหอประวัติศาสตร์ของเราจะมีข้อพระคัมภีร์ต่างๆนะฮะ ส่วนนี้นะครับแสดงถึงการเดินเรือของชาวมิชชันนารีนะฮะซึ่งมี วิธีการเดินทางมาประเทศไทยหลายแบบนะครับ 1. ขี่จักรยานมา 2. นั่งเรือ 3. เครื่องบินนะครับ ส่วนนี้เป็นการ ให้เห็นถึงวิธีการขับเรือของมิชชันนารีนะฮะ ตามมาครับ ส่วนนี้นะครับเป็นการพัฒนาของอุปกรณ์ของพวกเรานะฮะ โดย ส่วนนี้นะครับก็แสดงถึงการพัฒนาของยุคสมัยนะครับ จากอุปกรณ์โบราณนะครับ เช่นกระดานชนวนกลายเป็นดินสอกับหนังสือนะครับ ส่วนนี้นะครับ ตามมาเลยครับ นี่ครับ ส่วนนี้เป็นการแสดงถึง อารยธรรมตะวันตกนะครับ ซึ่งมีเกี่ยวกับการศึกษานะครับ ซึ่ง มิชชันนารีได้เข้ามาเผยแพร่ในประเทศของเรานะครับ มีการทูต การพิมพ์ โรงพยาบาล การแพทย์ การศาสนา ตามมาครับ นี่ครับกุฎีจีนนะฮะ กุฎีจีนก็คือ สถานที่ที่โรงเรียนคริสเตียนได้กำเนิดขึ้นมานะครับ ส่วนนี้นะครับ นี่คือรายชื่อนักเรียนกลุ่มแรกนะครับ นักเรียนเลขประจำตัว1พยาอุตรกิจ นักเรียนเลขประจำตัว6พยาวิจิตรตอนวรสาร หรือพุ่มนั่นเองนะครับมา นี่ครับสำเร็จบอยสคูลนะครับ คือสถานที่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนได้ก่อตั้งจากกุฎีจีนนะครับ ในระยะช่วงเวลา 2400 ถึง 2444 นะครับ ทางนี้นะครับ คือ รหัสมอร์สนะครับ ซึ่งเราสามารถกดพิมพ์ได้ตามตัวอักษรที่เขาให้มานะครับ เช่น นี่ ตามมาครับ โอเคครับ ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนผู้บริหารนะครับ นี่ครับผู้บริหารคนแรก คนที่2 คนที่3 คนที่4 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงผู้บริหารคนปัจจุบันนะครับ ดร.วรนุช ตรีวิจิตรเกษมนะครับ ตั้งแต่ 2546 ถึงปัจจุบันนะครับ นี่ครับภายในห้องมีการตกแต่งด้วยแกนเปียโนตัวใหญ่นะครับ และมีโคมไฟอันงดงามอยู่ข้างบนนะฮะ ตามมา